ถ้าเราดึงสแลนดูไม่ออกเราต้องดูนะครับ ว่าด้านล่างมีรากเกาะอยู่ไหมถ้ารากเกาะก็คือต้องตัดทิ้งนะครับ เราจะไปฝืนดึงไปอย่างนั้นก็ไม่ดีนะครับ
มีรากขดต้องตัดออกก่อนนะคะ
ครับ อ่ะอันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งต้นนะครับ น้ำควรลดตอนเช้าทุกวันนะครับ อย่างน้อย60 ลิตรนะครับ ต่อวันลดในเส้นผ่านศูนย์กลาง2 เมตร ถ้าลด2 เมตรเนี่ย60 ลิตรไม่พอต้อง80ครับผม สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมปลูกทุเรียนจุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะปลูกให้ดูตรงนี้ใกล้ๆหลายๆต้นนิดนึงไม่มีที่ปลูกให้ชมนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำถึงวิธีการปลูกแล้วกันนะครับ เป็นทุเรียนไซส์เข่งนะครับ
ทุเรียนไซส์ขนาดนี้ปกติพี่ณัฐขายราคาประมาณเท่าไหร่
ครับถ้าสวยๆก็ 4,000 5,000 ครับ แต่ต้นนี้ไม่สวย
ค่ะ
3,500 ครับ อันนี้ก็ 3,500 4,000 ครับ อยู่ที่ลักษณะของทรงต้น ถ้าพุ่มกว้างทรงก็จะเตี้ย ถ้าพุ่มออกแหลมนิดก็จะสูงหน่อยครับผม ครับ
ราคาก็ตามขนาดตามความสวยของต้นนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นเสริมรากด้วยนะครับ ถ้าไม่เสริมรากก็ 2,500 3,000
ค่ะ
ครับ อ่ะโอเค ได้หลุมละ เอายามา เดี๋ยววันนี้จะให้ลูกน้องนะครับ ที่เคยปลูกให้เขาลองปลูกดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเขาปลูกเองเลยว่า ผมไม่ต้องบอกเขา คือให้เขาคนที่เคยทำลองทำดู ซึ่งเคยทำปลูกอย่างอื่นมาเยอะแต่ทุเรียนอาจจะน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวตะคอนลองดูเลย ทำยังไง ทำให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยประมาณ1 ช้อนครับ พอ
ตัวนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือธาตุอาหารของพืชนะครับ ช่วยปรับปรุงสภาพดินนะครับ
Green Field Super Green Field นะคะ
ใช่ มันมีหลายอย่างมากนะครับ อธิบายไม่หมด
ค่ะ
พอ
ตัวนี้ล่ะคะพี่ณัฐ
ตัวนี้คือพอรัตคอน อันนี้คือยาเชื้อราลองเข้าตา ยาเมทาเล็กซิลนะครับ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
ถ้าเกิดใครใช้เมทาแล็กซิลก็คือจะใช้ร่วมกับไตรโคโดมาไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับผมไม่ควรเลย
เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง
อ่ะนี่ทุเรียนนะครับ เวลาเราใส่เข่งนะครับ มันก็จะมีสแลนห่อหุ้มนะครับ เพื่อไว้ยกออก
ก็จะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมาเยอะนะคะเข่ง
สแลนต้องเอาออกนะครับเข่งต้องถอดออกครับ
ค่ะ
อ่ะต้นทุเรียนต้นนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ พอใช้ได้ เนื่องจากว่าตอเสริมจะเล็กนิดนึงนะครับ ตัดรากไหมดูด้านล่าง ตะแคงโจตะแคงมาหาพี่ตะไคงอยู่นี่ ถ้าเราดึงสแลนดูไม่ออกเราต้องดูนะครับ ว่าด้านล่างมีรากเกาะอยู่ไหมถ้ารากเกาะก็คือต้องตัดทิ้งนะครับ เราจะไปฝืนดึงไปอย่างนั้นก็ไม่ดีนะครับ
มีรากขดต้องตัดออกก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปตัดข้างในอีกทีนึงครับ อันนี้ตัดแค่ให้เข่งออกได้ก่อน หรือถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ จะผ่าเข่งเลยก็ได้นะครับ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเข่งมันใหญ่ไปมีไซส์เล็กกว่านี้ไหมก็มีนะคะ
ครับ1,000ครับ1,000 1,500วิธีการเอาลงนะครับ โอเค
อันนี้อาจจะไม่เป๊ะ 100% นะคะ อาจจะมีแบบตุ้มแตกบ้างอะไรบ้างเนาะพี่ณัฐ
อันนี้แตกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับตรงที่แตกมันไม่มีรากครับ
ค่ะ
แต่ถ้าทางที่ดีเราทำให้เบาที่สุด นั่นรากขดตัดออกเขาด้วย ค่อยๆดึงงอตรงไหนดูดิ แหมแต่คอนออกคลิปครั้งแรกตื่นเต้นมากแกะกรรไกรไม่ถูกเลยนะ
<laughs> มือสั่นแล้วค่ะ
แล้วดูด้วยตัดรากหรือตัดนิ้ว
บางคนอาจจะกลัวเรื่องรากขดรากขดนี้ไม่ใช่ปัญหาเนาะพี่ณัฐ
ครับ
เราตัดออกได้นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ซื้อทุเรียนใหญ่ไปนะครับเวลาปลูกก็ให้ไปดูกับคนปลูกเขาด้วยนะครับว่าเขาตัดให้เราหรือเปล่าแล้วก็เอาสแลนออกให้ไหมคือเรารดน้ำตลอดนะครับตุ้มก็เลยดูจะนิ่มๆเละๆนิดนึงนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปปลูกก็ต้องงดการให้น้ำก่อน
ใช่งดการให้น้ำไว้รดเช้าวันนี้ให้ไปปลูกเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรารดเมื่อตอนสายๆแล้วมาปลูกตอนบ่ายครับก็ยังเปียกอยู่ อุ้มดีๆนะแต่คอลงพร้อมๆกัน พอเอาดินนี้ใส่ ครับอันนี้ก็เป็นดินปลูกของเรานะครับ ดินปลูกของเรานะครับถ้าดินเดิมท่านไม่แย่จนเกินไปค่า pH ได้นะครับเอาดินเราไปใช้ร่วมด้วยนะครับงามนะครับ แต่ถ้าดินของท่านแย่มากนะครับดินของเราก็จะได้แค่ประมาณนึงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปสู่ดินของท่านเพราะดินเรา ท่านก็ไม่สามารถจะใช้เยอะได้นะเวลาเราปลูกเราก็มองดูนะครับตรงไหนหลวมเราก็เหยียบเลยนะครับ โอเค5 กระสอบมา เหยียบ แล้วเดี๋ยวจอบมาแต่งตรงนี้ให้ slope ลง เทสักครับตรงไหนยังเป็นหลุมอยู่นะครับเราใส่ตรงหลุมนี่ตรงนั้น ตรงกลางอ่ะตรงกลางเทหมดเลยเอานั่นแหละครบ ฮิโจแต่งให้กลมนี่ แต่งโคนให้กลมๆนะครับสังเกตดูนะครับท่านผู้ชม เวลาท่านทำแล้วตรงเนี้ยดินมันสูงมันจะทำให้น้ำไม่ระบายนะครับท่านต้องพังมันออกนะครับ แบบนี้ครับ แค่นี้ก็มีส่วนที่ทำให้ทุเรียนของท่านในบางพื้นที่นะครับไม่โตได้นะครับถ้าดินไม่ดีนะครับ เพราะว่าการที่ข้างนอกสูงกว่าข้างในนะครับ มันจะทำให้น้ำขังน้ำแฉะนะครับ เขี่ยมาให้หมด
การแต่งโคกนี่ก็สำคัญมากใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ครับก็สำคัญนะครับสำหรับดินที่อมน้ำนะครับ อันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการลดน้ำนะครับเราก็จะลดอยู่ประมาณสัก80 ลิตรนะครับ80 ลิตรในวันแรกหรือ100 ลิตรก็ได้นะครับเพื่อให้บริเวณที่เราปลูกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรเนี่ยเปียกให้ชุ่มนะครับ แล้วเราก็คุมหญ้าคุมฟางได้นะครับเพื่อ ลดความร้อนนะครับที่จะสะท้อนขึ้นไปยังใบทุเรียนนะครับเพราะว่าดินเราอยู่ด้านล่างไม่มีหญ้าไม่มีวัสดุปกคลุมก็จะร้อน
ไม่มีหญ้าก็เอาเป็นใบมะยมแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใบไม้อย่างอื่นก็ได้อย่าระบุว่าใบมะยมนะครับพอดีผมอยู่ใกล้ต้นมะยมแล้วขี้เกียจเดินหาเอาตรงนี้เลย
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นใบแห้งใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ไม่จำเป็นนะครับใบสดก็ได้ครับ แต่เราไม่ได้คุมหนามากนะครับเนี่ยนะครับคุมแค่พอกันแสงสะท้อน กันแดดเผา ดินบริเวณโคนต้นแค่นั้นเอง
อันนี้ก็คือจะไม่ทำสแลนนะคะ
ครับเพราะว่าที่เราตัดมะยมเพราะมะยมมันคุม ต้นทุเรียนด้วยครับเลยต้องตัดมัน ตัดแล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งก็ใช้ประโยชน์จากเขาไปเลย
ใบกล้วยก็ได้นะคะ หญ้าแห้งฟางแห้งหญ้าสด
ฝั่งนี้แดดร้อนเราก็คุมฝั่งแดดร้อนครับ แค่นี้แล้วก็รดน้ำก็เป็นอันเสร็จครับตอกหลักอีกอันหนึ่งครับผม
ตอกหลักกันลมนี่ก็มีความจำเป็น
ใช่ก็ตอกซ้ายตอกขวานะครับฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็คาดกลาง
ค่ะ
ครับ
ตอกจะดีกว่าไม่ตอกใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับถ้ามันไม่โยกมันแน่นไม้อยู่นิ่งมันก็จะโตไว
ค่ะ
ครับ หลังจากปลูกต้นโตแล้วนะครับเดี๋ยวจะแนะนำการปลูกต้นเล็กให้นะครับ ต้นใหญ่ปลูกแล้วทำไงต่อไป อะมิโนฮิวมิกใส่ยางโจ เดี๋ยวใส่อะมิโนฮิวมิกด้วยครับใส่ก่อนทับใบใส่ใบแล้วค่อยทับได้หมดครับใส่หวานตอนไหนก็ได้เดี๋ยวรดน้ำแล้วลงถึงกันหมดครับ
ใส่คลุกกับดินรองก้นหลุมตอนปลูกก็ได้นะคะ
ได้แต่ใส่ได้นิดเดียวนะครับ5 กำมือต้นใหญ่ๆขนาดนี้นะครับไซส์ 3,500 4,000 นะครับใส่5 กำมือได้เลยครับ โอเค
ใครหาซื้อไม่ได้นะคะสั่งซื้อกับพี่ณัฐได้นะคะแต่ว่า1ถุง2ถุงไม่ได้ส่งให้นะคะ
ครับถ้าซื้อเยอะๆสั่งเราได้เรามีรถขนส่งนะครับจัดส่งท่านออกค่าจัดส่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านซื้อน้อยนะครับลองเข้าไปดูใน Shopee ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่แปะ ลิงก์ของแอปส้มนะคะอยู่ใต้คลิปนี้ให้นะคะช่องคอมเมนต์กดเข้าไปจิ้มได้เลย
ครับอันนี้ก็ต้นใหญ่ผมปลูกให้ดูเรียบร้อยนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่ว่าปลูกเพื่อแนะนำให้เห็นว่าการเอาสแลนออกยังไง วางตุ้มวางลึกแค่ไหนกบดินกบยังไงเหยียบยังไงใส่อะมิโนยังไง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับวันสองวันสามารถฉีดพ่นยาทางใบนะครับเป็นยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อรานะครับป้องกันไว้ก่อนได้เลยพวกไทอะมีท็อกแซมนะครับคาร์เบนดาซิมนะครับหรืออะบาเมกตินเฮกซาโคนาโซนอะไรพวกนี้สามารถพ่นป้องกันไว้ได้ส่วนใบแก่ๆเงี้ยครับชอบมีลายแดงมารบกวนก็สังเกตดูนะถ้ามีก็ไพริดาเบนครับหรือสไปโรไดโคเฟนได้เลยครับ น้ำควรลดตอนเช้าทุกวันนะครับอย่างน้อย60ลิตรนะครับต่อวันลดในเส้นผ่านศูนย์กลาง2เมตรถ้าลด2เมตรเนี่ย60ลิตรไม่พอต้อง80ครับผม โดยเฉพาะบริเวณโคนต้นต้องได้อย่างน้อยประมาณ 30-40 ลิตรต่อวันนะครับ ในคนที่ปลูกทั่วๆไปตามบ้านแต่ถ้าคนทำสปริงเกอร์ทำระบบดี1ต้นจะต้องปลูกเปิดอยู่ประมาณ100ลิตรขึ้นไปนะครับโดยประมาณคลิปนี้กับการปลูกทุเรียนใหญ่2ต้น ทุเรียนวงให้ทุเรียนเข่งนะครับ เสร็จแล้วใครมีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรผม 0917938000 นะครับ ต้นไม้สวยๆนะครับเสริมรากตั้งแต่500 800ขึ้นไป 1,000 2,000 3,000 นะครับมีให้เลือกเยอะเลยใครจะอุดหนุนผมก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนด้วยดีตลอดมานะครับผมคำแนะนำต่างๆนะครับเราแนะนำให้ได้ตลอดนะครับมีรูปส่งไลน์มาเราบอกให้ได้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
พี่นัทคะอันนี้คืออะไร
อันนี้คือโพแทสเซียมฮิวเมตครับใช้ลดจริงๆลดหลายบัวนะครับเพราะนี้บัวเล็กลดไปเลย 5-6 บัวไม่มีเยอะไม่มีตายครับผม10 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับลดไปเลย50 ลิตรไม่มีปัญหาอะไรครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปชมอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ อาจจะเป็นของสำหรับคนต้นเล็กบ้างขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ